เรามีเครื่องมือหลักที่ใช้กันอยู่ 3 ชนิดคือ หา ตรวจ ยืนยัน 1. หาจุดชำรุดด้วยเครื่อง bridge โดยใช้หลักการของ bridge circuit 2. ตรวจจุดชำรุดด้วยเครื่องตีพันโดยใช้หลักการของ pulse wave 3. ยืนยันจุดชำรุดด้วยเครื่องเมเกอร์ โดยใช้หลักการของกฎของโอห์ม ขั้นตอนการซ่อมแซมมีด้วยกัน 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. จากแผนผังการจ่ายไฟ เราจะต้องหาระยะความยาวของสาย หรือระยะ L เสียก่อน โดยนำระยะมาบวกกัน 2. กำหนดจุดต้นกับปลายสาย โดยกำหนดให้เป็นจุดโหนด 1 จากนั้นจึงส่วนลดงานออกไปเพื่อทำการปลดหัว terminator ออกจากตู้ไฟฟ้า 3. ติดตั้งเครื่อง bridge โดยต่อวงจรต้นทางเข้ากับเครื่อง bridge ปลายทางให้ช็อตเส้นดีกับเส้นเสียเข้าด้วยกัน และเปิดเครื่องเพื่อหาค่าอัลฟาและนำไปคำนวณหาระยะทางสายชำรุดจากสูตร LX เท่ากับ2อัลฟา L ส่วนพัน 4. ทำเช่นเดิมอีก 2 ครั้ง โดยกำหนดเป็นโหนด 3 และโหนด 4 เพื่อเป็นการ recheck จุดชำรุด 5. เมื่อเราได้จุดชำรุดแล้วก็ดำเนินการเปิดบ่อสูบน้ำแล้วตีพันส่งสัญญาณพันออกไปเพื่อตรวจจุดชำรุด 6. เปิดจุดต่อออกแล้วยืนยันจุดชำรุดด้วยเมเกอร์อีกครั้ง และซ่อมแซมเป็นอันเสร็จขบวนการ วิธีการใช้เครื่องเมเกอร์เพื่อวัดค่าความเป็นฉนวน โดยต่อสายเส้นที่ 1 กับตัวนำ สายเส้นที่ 2 กับชิล แล้วเปิดเครื่อง หากสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุด เข็มจะชี้ที่เลข 0 นั่นหมายความว่าสายเส้นนั้นชำรุด